มันจะมีหลายหลายสูตรมากผมเลยผมเอาสูตรที่ผมชอบทำก่อนครับนั่ง ยิงสับลุกนะครับผมนะ โอเคนะครับผมแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้มาพบกับผมฉลาม X ทู อีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะพามา เล่นปืน บาเลตนะครับผมนะ หรือพวกคาของแต่งอะไรอย่างนี้นะครับผมที่ มันโดน nerf นะครับผมนะแล้วมัน มันสับ สับช้าขึ้นนะครับผมนะ อ่า ก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับผมนะ ผมจะไปไปทดลองในโซนนะครับ เดี๋ยวผมผมจะตัดตอนที่เข้าโซนนะไป โอเคแล้วก็เข้ามาที่โซนแล้วนะครับ ผมจะเอาเป็นสาธิตเป็นปืนคาของแต่งก็แล้วกันนะครับ อ่า คาของแต่งมันจะเล่นง่ายกว่า พวกบาริตอะไรอย่างนี้นะครับในความคิดของผมนะครับผมนะ อ่า นี่นะครับผมนะ อ่าก็คือวิธีการยิงของเราก็คือ ให้เราทำอย่างนี้ครับผมนะ มันจะมีหลายหลายสูตรมากผมเลยผมเอาสูตรที่ผมชอบทำก่อน ครับนั่ง ยิงสับลุกนะครับผมนะ เดี๋ยวนะ นั่งยิงสับลุกนะครับ นั่งยิงสับลุก นั่งยิงสับลุกเป็นไง หรือว่าเราจะเอาเป็น แบบนี้ก็ได้นะครับนั่ง ยิงสับลุก แล้วก็ยิงอีกนะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมกลัวทุกคนจะไม่เข้าใจวะ เดี๋ยวนะ เอาเอามาเอาใหม่เอาใหม่ ก็คือวิธีแรกนะครับ นั่งยิงสับลุกนะครับ นั่งยิงสับลุกแล้วก็นั่งยิงสับลุก นั่งยิงสับลุกนะครับ อันนี้ก็คือวิธีที่หนึ่งนะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับผมนะ เดี๋ยวขอ ใส่ลูกศูนย์แป๊บหนึ่ง วิธีพวกนี้จะ ก็คือมันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนว่าจะเล่นแบบไหนนะครับ วิธีที่สองก็คือ นั่ง ยิงสับลุกยิงนะครับผมนะ นั่งยิงสับลุกยิงนะครับ เอาใหม่นั่งยิงสับลุกยิง ทำไมสับไม่ติดวะนั่งยิงสับลุกยิง สับไม่ติดแล้วเดี๋ยวนะ ใส่ลูกศูนย์ใหม่ก่อนแป๊บหนึ่ง ปกติมันผมจะทำติดนะครับสูตรนี้ อ่า นี่นะครับ แต่ที่แนะนำก็คือเป็น วิธีแรกนะครับที่ผมได้ทำให้ดูนะ ให้แนะนำเป็นวิธีนั้นดีกว่านะครับ แต่ว่าวิธีนี้มันจะ ช้านิดนึงนะครับ อ่าอันนี้วิธีที่ผมจะ เป็นขั้นตอนที่สองนะครับผมนะคือมันทำไม่ค่อยติดนะครับ แต่มันก็ทำติดอยู่แหละแต่มือผมอาจจะเหนียวก็ได้ คือนั่งยิง นี่นะครับ อืม แป้งอยู่ไหนวะ ผมไม่รู้ดิประเด็นมันว่าแป้งมันอยู่ไหน ถ้ามันมีแป้งมันก็จะลื่นดีนะครับ นี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเทสใหม่แป๊บ แล้วก็วิธีที่สามจะเป็นแบบสูตรดั้งเดิมนะครับที่ ที่คาเรายังไม่ได้โดน nerf นะครับพวก Barrett อะไรอย่างนี้ ยังไม่โดน nerf นะ ก็คือวิธีนี้มันจะใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าเราต้องต้องกะจังหวะให้ถูกนะครับเป็นแบบสูตรดั้งเดิมนะ คือเป็น ยิงยิงสับเลยอะ เออเราต้องกะ กะตอนที่มันลงมือให้ถูกนะครับ อันนี้ผมก็พอเล่นได้นะครับสูตรนี้ แต่ว่าเราห้ามทำเร็วมากนะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราคุ้นชินแล้วเราก็จะทำเร็วได้นะครับ อ่านะ เดี๋ยวผมจะเข้าลองไปยิงให้ดูเลย ประเด็นมันมันไม่มีแป้งนี่มือผมเหนียว ขาไม่ล็อก ขนาดเอาล็อกเป้ามานั่นนี่ เดี๋ยว อันนี้ผมจะลองเล่นสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับก็คือ นั่งยิงสับลุกนั่งยิงสับลุกครับ นี่คุณ คุณหายไปไหนหมด หาคนไม่ค่อยเจอเดี๋ยวแป๊บนึงครับ เนี่ย โอ้โหโดนรัด ยิงติดกระทะ โอ้เมื่อกี้ผมทำเป็นสูตรที่สองนะครับ เดี๋ยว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  คือมัน ใส่ลูกศูนย์ช้านะครับพวกคานี่ ต้องหาพื้นที่โล่งๆเล่นนะครับผมนะ สำหรับใครที่เซียนแบบ ระยะไกลแล้วก็เล่นได้นะครับผมยังไม่ค่อยเซียนนะ เออ ดูดูดิโดนลอยเฉย เดี๋ยวเดี๋ยว สิ่งที่จะมาควบคู่กับคาบาเลต เอ ดับเบิลยู ก็คือ ยู ซี นะครับวันนั้นเราก็เคียวนะครับ นะ ใครชำนาญเรื่องพวกนี้ก็ ถ้าเรามีสูตรของเป็นของเราแล้วเราก็เล่นได้นะครับ นะ สูตรนั่ง นั่งยิงสับนั่งยิงสับมันก็ช้าไปนะครับนิดนึง เพราะว่ามันต้องเป็นสูตรที่สองนะ สูตรที่สองก็คือ นั่งยิงสับลุกยิงสับนะครับ นั่งยิงสับลุกยิงสับนะครับ แป๊บนึงใส่ลูกศูนย์แป๊บ อือหือโดนยิง เอาใหม่ไว้ทุกคน นี่นะครับผมนะเป็นสูตรนี้ สูตรที่สองนะครับ ก็คือ นั่ง ยิงสับลุกยิงสับนะครับ ก็คืออันนั้นแหละนะครับ นั่งยิงสับลุกยิงสับนะ ทำไมสับสับไม่ออกอะ บางทีมันอาจมีติดข้องกันได้นะครับผมนะ นะครับก็ประมาณนี้แหละ ทุกคนก็ลองไปฝึกกันดูนะครับผมนะ หาตัวแบบ ทำไมคนไม่เยอะเลยมาห้องนี้ มันก็อยู่ที่ความเร็วของมือด้วยนะครับผมนะถ้าเราสับช้ามันก็จะ ใส่ลูกศูนย์ให้ กระบอกนี้เป็นไร กระบอกนี้ยังไม่ได้ชักไว้ ผมก็อาจจะยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ แค่มาบอกวิธีการเล่นแพทใหม่เฉยๆนะครับ นะ ไหนกันล่ะ มันโดนเม็ดเดียวตายเลย คนอยู่ไหนหมดโอ้นี่ไง โอเคนี่ไง เอาลูกศูนย์หมด นี่ก็เป็นสูตรของคาของแต่งก็ลองไปปรับใช้กันได้นะครับ ต่อไปผมจะเอาเป็นบาลีดนะ บาลีด บาลีดก็เล่นยากในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นสูตรที่สองเลยนะ แต่ว่ามันอาจจะแบบช้านะครับ หรือไม่งั้นก็กดท่าก็ได้นะครับผมนะ แต่วิธีนี้มันจะแบบยากหน่อย นะครับ แล้วเอาลองไปเล่นดู มันจะเป็นยังไง แต่ถ้าเป็นคอมมันก็จะ ได้เปรียบอยู่แหละนะครับ ถ้ามันใช้สูตรนี้นะ อันนี้ผมใช้สูตรแบบคาของแต่งที่ผมเล่นให้ดูเมื่อกี้เลย อืม ยิงไม่ออก ผมต้องการแค่แป้งอย่างเดียว แต่ไม่รู้ว่าแป้งไปอยู่ไหน หรือไม่งั้นสูตรนี้เราจะได้ เราจะเล่นเป็น โนสโคปก็ได้นะครับ โนสโคปก็โดนเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเล่นโนสโคปให้ดูนะครับ ไหนกันหมดแล้ว โอเค ก็ยังไม่ค่อยพิ้วสักเท่าไหร่ นี่แหละก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ลองเล่นไปอีกสักพักหนึ่งครับ อาจจะชินก็ได้นะ แล้วแต่ความเซียนความถนัดของแต่ละคน นะครับ ทำไมมันสับไม่ค่อยติดเลยวะ แป้งไปอยู่ไหนหมดนี่นอ มันเข้าไปทำอะไรกันในนั้น ยิงไม่ได้ เล่นไม่ค่อยได้เลยไม่มีแป้ง โอเค เดี๋ยวผมจะไปหาแป้งมาซ้อมอยู่ นี่แหละก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ คือ ถ้ามันมีแป้งมันจะดีกว่านี้นะครับแต่มันไม่มีแป้งนะ ก็แล้วแต่ความเซียนของแต่ละคนก็แล้วกันนะครับก็คือผมมา แนะนำแนวทางให้แนะนำสูตรให้นะครับ สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับผมนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ Goodbye